โอ้ยนี่คางแดงเลยครับผม โอ้สายก็พันกัน นี่ครับ กินเบามากครับตอดเบาๆเองฮะแล้วก็สายหย่อนนะครับต้องคอยไปเช็คนะฮะบางที โอ้เกี่ยวพุงครับผม มายังไงเนี่ย นี่ปลานิลตัวนี้ หมายแต้มครับผมกินคันพุ่ง แต้มครับผม โอ้โหปวดหัวทิ่ม ติวเลยครับ แต้มหนึ่งฮะ สวัสดีครับ สวัสดีนะนะทุกท่านนะครับสวัสดีเพื่อนๆน้องๆและ ชาวตกปลาสายคลองธรรมชาติทุกคนนะครับผม ก็วันนี้ครับ ก็กลับมาพบกันอีก กับช่องแมวกินปลา Channel นะครับผม ก็ <coughs> ต้องบอกไว้ก่อนว่า อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ผมออกหมายประมาณ สามสี่ ครั้งเลยนะครับ แห้วแห้วทุกหมายเลยก็ ไม่รู้จะไปไหนแล้วคราวนี้ ตื้อไปหมดแล้วไม่รู้จะไปหมายไหนก็เลย กลับมาคลองสามนะครับ หมาย แนวกอไผ่แต่ว่าวันเนี้ย ผมลงจุดข้างๆแนวกอไผ่ที่มาทำคลิปครั้งที่แล้วนะครับ วันเนี้ยคลิปหมายที่ผมมาทำครั้งที่แล้วอ่ะวันนี้ให้นักกอล์ฟลองมาเทสบ้างนะครับ แล้วผมก็ลง ขยับมาทางขวามือนะครับ ก็ไม่ไม่ไกลกันมากใกล้ๆนี่แหละก็เหมือนกับ มาตกจุดใหม่นะครับก็ น้าแมวมาถึงหมายเนี่ยประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับแล้วก็ ตอนเนี้ยตีเบ็ดไปแล้วตอนนี้ก็แปดโมงหนึ่งชั่วโมงแล้ว ก็เดี๋ยวมาติดตามผลงานนะว่าหมาย ที่เคยมาทำแล้วมีตัวเนี่ยกับจุดข้างๆกันจะมีแต้มหรือเปล่าครับผม ก็อย่าลืมกด subscribe ให้น้าแมวด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิป หาหมายมาฝากทุกคนนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันก่อนไปรับชมนะเดี๋ยวน้าแมวก็จะถ่าย บริเวณหมาย ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผม ไปเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันครับ
ตัวแรกมาไว ตัวต่อไปหลักกิโลเนี้ย
โอ้ หลังตีเบ็ดอยู่ครับกินวัดไม่ติด โอ้โหก็มังว่ะ เพียน เพียนครับโอ้โหกิน หมดที่หมดตาม กระมังครับ อุ้ยขันไม่หาเลย อุ้ยอุ้ยยังบานเลย อุ้ย แดงมาเลยโอ้ยนี่คางแดงเลยครับผม โอ้สายก็พันกัน โอ้ยนึกว่าจะไม่ได้ตัวแล้ว นี่ อู้ หมายแต้มครับ อึ๊บ นี่หลุดจนได้ นี่ครับ สวยๆครับมืดหน่อยนะเนี่ยย้อนแสง นี่ทุกคน อืม เต็มจอเต็มจอ อุ้ย กินสายย่อนสายย่อนนะครับกระมังครับผม หมายแต้มหนึ่ง น้าแมวกำลังเก็บเบ็ดแต่ย้ายไปทางตรงนู้นตรงนี้มันค่อนข้างเงียบไง กำลังมาเก็บเบ็ดปั่นมาดิ้นเอ้าปลาติดเฉย นี่หมายแต้มหนึ่ง โอ้โห มาอีกแต้มครับทุกคน คน เต็มปากครับ โอ้คางแดงเลยตัวนี้ สวยๆครับ นี่ ครับผม มาแล้ว โอ้โหเก็บสวยๆครับ ครับตะเพียนตัวใหญ่ครับ หมายแต้มหนึ่งครับเก็บสวยๆครับ เก็บเงินๆเลยนะครับ กินเบามากครับตอดเบาๆเองฮะแล้วก็สายหย่อนนะครับต้องคอยไปเช็คนะฮะบางทีกดกล้องไม่ทันนะครับ กินเบาแล้วก็วัดไม่ค่อยติดด้วยนะวันนี้แปลกมากครับ ไอ้แต้มครับผมใสสวยครับตัวนี้ โอ้ฝ่ามือครับตัวนี้ มังครับผม โอ้เกี่ยวพุงครับผม มายังไงเนี่ยโอ้เกี่ยวพุงครับ มาอีกแต้มครับผมกินคันพุ่ง ครับโอ้สวยๆ อ่ะสอดยิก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 กดเลย วัดเนี่ยไม่ติดนะเนี่ยอย่างเงี้ย
ปลาเล็ก นี่อยู่
น้อย ไม่น้อยนะทอดได้อยู่
ได้อยู่ในกำลังสวย ใสสวยครับ
ได้ทอดครับได้ทอด มันแล้ว
อืม
เฮ้ยมีว่ะ
นิ่ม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  ใส่โบ้นะครับ เฮ้ยใส่สวยนะใส่สวยดีนะ
สวย
เนี่ย
หมายแต้มครับทุกคนฝ่ามือครับ
ปลาเค็มเลยเนี่ย
นี่ปลานิลตัวนี้
โอ้โหลอยน้ำมา
ตัวไม่ใหญ่นะกินแรงแท้ เจ็ตสกีเลย
อืม มาเลยครับ
ไหนแต้มครับผม โอ้โหกดหัวทิ่ม
ดูใหญ่ นินมาแล้ว เอ้ยใหญ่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 ใสสวย
ตัวสวยครับไซส์สวย หมุนติ้วเลยครับ แต้มหนึ่งฮะ นี่ตอนอยู่คนเดียวปลาไม่กินน้ำหมูมาปลากินเลย โอ้ไม่อยู่ ฮะ
มันหย่อน สายมันหย่อน
กินสองคันครับได้ตัวเดียว เพียนใหญ่ครับผม นี่ ครับผมก็สถานการณ์วันนี้นะก็ มีช่วงที่มาลุมกินแล้วก็ ช่วงที่หยุดนะครับ คือช่วงกินสองสามคันก็มีนะครับแล้วก็หยุดไปเป็นครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงแล้วก็กลับมากินก็มีนะครับผมวันนี้ ก็ ก็ต้องเฝ้าลุ้นยาวๆไปครับผม
สองหนึ่งสองศูนย์สองหนึ่งโทรเลยศูนย์แปดเก้าเก้าสองหนึ่งสองศูนย์สองหนึ่ง มาแล้ว มาแล้ว โปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่จากฉัตรหลวงสิบเก้าฉัตรหลวงสิบเก้าติดปตส บ้านเรา สองจุดเก้าเก้าล้านบาทย้ำเรื่องสองจุดเก้าเก้าล้านบาทพร้อมส่วนลดมูลค่ากว่า หกแสน บาทย้ำกว่า หกแสน บาทสนใจโทรเลยศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง หนึ่งโทรเลยศูนย์ แปด เก้า เก้าสองหนึ่ง
หมายแต้มครับผม
สอง ศูนย์ สอง
ตัวสวยมากครับ
มาแล้ว
นี่
มาแล้ว
ฝ่ามือครับ ปลากินครับผม หมายแต้มครับผมก่อนกลับนะครับตอนนี้เหยื่อหมดแล้วนะครับ แมวกำลังเริ่มเก็บเบ็ดแล้ว ได้หมายแต้มครับผม สวยๆครับ ครับผมขณะนี้นะครับก็เป็นเวลา บ่ายสามโมงยี่สิบนาทีนะครับ ก็น้าแมวเก็บของแล้วเคลียร์ขยะ เคลียร์พื้นที่นะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูผลงานกัน วันนี้นะครับตกปลาตั้งแต่ประมาณ เกือบแปดโมงครับยัน ถึงเวลาตอนนี้บ่ายสาม ก็เดี๋ยวมาดูครับว่าจะมี ผลงานมากน้อยเพียงไหนครับ นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับผลงาน อืม ครับก็วันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลากลับบ้านก่อนนะครับผม แล้วพบกันใหม่ทริปหน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ